หมอปลายเตือนภัยครึ่งปีหลัง เปรยดวงพิธา เผย นายกตัวจริงไม่ตรงใจขึ้นมา แปลก อุ๊งอิ๊งเหมือนถอยหลัง ดวงมีสองทางแยก เตือนเรื่องร้ายแรง ภัยพิบัติโรคแปลก หมอปลายเตือนภัยครึ่งปีหลัง เปรยดวงพิธา เปิดคำทำนายนายกตัวจริง อาจไม่ตรงใจใคร ขึ้นมาแปลกๆ หน้าแปลก ถือเป็นอีกหนึ่งหมอดูที่ขึ้นชื่อว่าแม่นเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย สำหรับหมอปลายพรายกระซิบ ล่าสุดหลังสึกจากภิกษุณีก็บินตรงมาออกรายการคนดังนั่งเคลียร์ ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 ทันที พร้อมกับย้อนคำทำนายว่า ระเบิดใต้น้ำนั้น ใช่เรื่องเรือไททันหรือไม่ กับพร้อมคำทำนายดวงการเมือง ว่าสุดท้ายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ จะฝ่าฟันจนได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า และลุงป้อม แอบไปดีลกับทักษิณจริงหรือไม่ พร้อมตอบโรคอุบัติใหม่ จะมาจากอะไรอีก แต่บอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์จนสะเทือนใจ อันนี้เป็นสิ่งประหลาดของภิกษุณีศรีลังกาใช่ไหมคะ ที่บวชแล้วสึก ใช่ค่ะ ไม่ได้ทำผิดพลาดอะไรมา ไม่ผิดค่ะ เห็นบอกว่าสึกออกมาก็ไปทัวร์ทำบุญเลยทำไม จริงค่ะ ก็ไปกราบขอขมากับพระเถระผู้ใหญ่ที่นู่นด้วย เพราะท่านค่อนข้างเครียด ไม่เคยเจอภิกษุณีที่สึก ท่านดูแลมาตั้งแต่ก่อนบวช ก็เลยต้องไปบอกท่านว่า หนูสึกแล้วจะกลับมาทำธุรกิจเหมือนเดิม ท่านไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ1 ปีที่ไปบวชได้อะไรมาบ้างคะ ได้เยอะมากๆค่ะ เห็นอะไรหลายรูปแบบ ไม่เคยอยู่ในช่วงชีวิต ที่เคยแบบว่าไม่มีอะไรจะกิน ท้องเสียจนตัวซีด เล็บเหลือง เป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยเจอ และไม่คิดว่าโลกมันจะเจริญขนาดนี้ และยังมีสถานที่ที่เราเจอ ยังมีสถานที่แบบนี้อีก และได้ธรรมะเยอะมาก จากการเป็นภิกษุณี ที่แบบคนปกติไม่ได้ค่ะ ครั้งที่แล้ว หมอปลายเคยทำนายว่า เป็นระเบิดที่มาจากบนบกลงไปใต้น้ำ รู้เรื่องเรือไททันระเบิดไหมคะ เพิ่งได้ข่าว แต่ไม่ได้รู้อะไรละเอียดขนาดนั้น ที่ศรีลังกาไม่รู้เรื่อง ติด Wi-Fi แต่ Wi-Fi ใช้ไม่ค่อยได้ค่ะ อันนี้ที่ท่านทำนายไว้ไหมคะ หรือแค่จิ๋วๆ อันนี้น่าจะจิ๋วๆไปหน่อย แล้วก็หัวเราะ เป็นแค่น้ำจิ้มเหรอคะ ใช่ค่ะ ระเบิดที่ท่านพูดข่าวก่อน มันคือภูเขาไฟใต้น้ำหรือคะ ใกล้เคียงกับภูเขาไฟระเบิดค่ะ แล้วน่าจะมาจากรอยแยกเป็นหลัก ครึ่งปีหลังจะมีอะไรร้ายแรงเกิดขึ้นอีกไหมคะ มีค่ะ สถานการณ์ระดับโลก ก็จะมีเขื่อนหรือน้ำ มีรอยปริแตกอะไรแบบนี้ค่ะ ครึ่งปีหลังประเทศไทย จะมีโอกาสสงบศึกจริงจังไหม ยากค่ะ เพราะอะไร มันมีอะไรขัดขวางความสงบ มีค่ะ หลักๆปีนี้น่าจะลงถนนเป็นเรื่อง ตกลงคุณพิธาจะเป็นนายกจะรอดหรือไม่คะ ห่วงค่ะ ว่าจะไม่ต้องใช้คำนี้เลย เพราะว่าเรื่องของคุณพิธา พูดตรงๆ น่าจะเป็นชนวนของทุกอย่าง ดวงของคุณพิธา คนชอบขนาดนี้ยังไม่ได้เป็น จริงๆเคสของคุณพิธาไม่น่าใช้คำว่าดวง น่าจะเป็นเคสของคำว่าอยู่ในกฎหมู่ค่ะ มันไม่ปกติ ไม่เหมือนกับพื้นดวงค่ะ เพราะฉะนั้นดวงของคุณพิธาได้รับเป็นนายกนะคะ เพราะอยู่ต่างประเทศทุกคนก็บอกว่าดีใจกับคุณด้วยนะที่ได้นายกใหม่ที่เป็นวัยรุ่นคนรุ่นใหม่ ซึ่งจริงๆประเทศเราก็ยังไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมคะ คุณเศรษฐายังพอมีวี่แววมากกว่าคุณพิธา ยังคงมีวี่แววมากกว่าค่ะ ดวงคุณเศรษฐากับคุณอุ๋งอิงเป็นอย่างไรบ้างคะ ดวงคุณอุ๋งอิงเหมือนถอยหลังค่ะ เหมือนตั้งใจถอย ตั้งใจสลัดบางอย่างออกไปเอง จริงดวงมีสองทางแยก เปิดล่าสุดคือคุณอุ๋งอิงถอยหลัง ถามท่านยมให้ทีค่ะ มันจะเป็นชนวนความแตกแยกของบ้านเราไหมคะ เก้าอี้อันนี้ มันก็แตกแล้ว ผลออกมาก็แตกค่ะ หมอปลายว่า ใครจะได้นั่งเก้าอี้นายก ปิดปากคุยกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์เราเอาปลอดภัยก่อนดีกว่าค่ะ หรือถ้ามา มันก็คือไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง คนพอรับได้ แต่มันก็จะมีจำนวนมาก ที่จะออกมาสู้ ใช่ค่ะ อย่างไรก็ไม่คุ้ม ก็อยากให้ทุกอย่างทำให้ถูกต้องตามระบบมากกว่า เพราะว่าถ้าประท้วงทีหนึ่ง เศรษฐกิจก็พัง ต่างชาติก็ไม่เข้า เพราะรายได้ของเรา มันมาจากการท่องเที่ยวเป็นหลัก ไม่คุ้ม หน้าปลูกก็ไม่ได้ หน้าขาวก็อด หน้าใหม่จะมาแทน หน้าแปลกด้วยค่ะ เมื่อก่อนเคยดูคนดีไม่เคยขึ้น แต่รอบนี้ขึ้นมาแปลกๆ เหมือนอยู่คู่แพรบหนึ่ง อะไรแบบนี้ค่ะ แต่มันจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงก่อนหน้า อาจจะมีใครถูกตั้งขึ้นมา แล้วโดนเปลี่ยน เราจะเลี่ยงรัฐประหารได้ไหมคะ ยากค่ะ จะมีโรคแปลกอีกไหมคะ มันก็มีค่ะ แต่ไม่ได้ถึงขนาดโควิด แต่ให้ระวังเรื่องสัตว์ใหญ่ มันจะมีเชื้อโรคอะไรแปลกๆให้ระวัง อย่ากินอะไรดิบๆ ช่วงนี้อันตรายมาก โรคภัยที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมาจะหายไป 100% คือไม่หมด และจะหนักขึ้นเรื่อยๆค่ะ พวกโรคเก่าๆ ท่านยมพูดว่ากาฬโรค วัณโรคบ่อยๆค่ะ มาจากหนู แล้วสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมา จะมีโรคใหม่ๆมาฆ่ามนุษย์อีก หลังจากนี้ นอกจากอากาศแล้ว มันจะมาจากอาหารค่ะ หมอปลายได้ทิ้งท้ายไว้แค่นี้นะครับ เรื่องราวที่กล่าวมานี้ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง